สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าของวันอาทิตย์ วันที่เท่าใดบ่าวตองมื้อนี้ วันที่ 21 กุมภาจ้า มาเก็บเห็ดคือเก่าพี่น้อง เต็มขอนคือเก่า มื้อนี้ดอกงามมากนะบ่าวตอง
ดอกน้อย
ดอกน้อยพอดีแกงเลย นี่พี่น้องเห็นปะ มาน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  มื้อนี้สาวไข่กับบ่าวตองบ่ได้ทำงานเด้อจ้า ก็เลยมาสวนนี้จักหน่อยนะบ่าวตองเนาะ
เก็บจากที่ไปที่ พี่น้อง มาแต่ละเทื่อค่อนข้างสิบาน แต่มื้อนี้อ่อน
แต่มื้อนี้อ่อนเนาะ เดี๋ยวสาวไข่ขอมามุมนี้พี่น้อง ก็จะได้เห็นได้ทั่ว
ๆ อ่อนพี่น้อง
ให้พี่น้องเห็นได้ทั่วขอนเลย
เห็ดขาวอ่อน
อ่อนเนาะมื้อนี้เนาะ
มันเห็นไว้อยู่ เป็นไฮ่อยู่
ดอกดีแกงเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่อยากสิเว้า สาวไข่บ่อยากสิเว้าเลย
อ่อนๆ เลย เขาขายซ้ำนี้บ้านเฮา
บ้านเฮากินซ้ำนี้เนาะ พอดีแกงเลยน้องมึงเนาะ
ดอก
ขอนเก่าที่เราเอามื้อหั้นเด้อจ้ะ
เอาฝั่งนี้
ฝั่งนี้เนาะ
ฝั่งนี้ เห็นอยู่มื้อน่ะ เห็นพอเป็นไฮ่
นี่ก็หลายมื้อแล้วเฮาบ่ได้มาเนาะบ่าวตองเนาะ
นานใหญ่อยู่เด้อ
นานใหญ่เห็ดอันนี้
3-4 มื้อผมเห็นพอไฮ่ๆ
โอ้ย สาวไข่ก็จะเก็บนำเด้ สะออนนำเด้แบบนี้
มื้อนั้นอยากบานแหน่ แต่มันหลายโพด มื้อนั้นมันบ่มุก
มันหลายมันแหละเนาะ
มันแย่งกันขึ้น
อันนี้ดอกมันยังน้อยอยู่จ้ะ นะ พอดีแกงแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สะออนแท้
เอาเต็มเลยพี่น้องผม เดี๋ยวกลับไป
เต็มเลยจ้า เต็มขอนคือเก่า ขอนนี้ขอนหมานเฮาตัว
มีน้ำ มีความชื้น
มันชุ่มเนาะ
นี่มื้อน่ะเห็นออกน้อยกว่านี้อีก พี่น้อง ขายาวๆ
งามขนาด มาเมื่อใดเขาก็บ่พลาดนำบ่ตองเนาะเห็ดขอนหั่น
พระ
มาเมื่อใดเขาก็หมาน บ่ได้ใกล้ห้องด้วยจ้าต้องบอกไว้ก่อนเสี่ยงมา
ประมาณ20 โล
20 โลจ้ะจากห้องเสาไข่มา แต่เขามาเบิ่ง บ่แม่นว่าเขาเบิ่งเขาเห็นไว้
เพราะที่ตรงนี้เป็นของอย่างกรมไฟฟ้าพี่น้อง
มีเสาไฟฟ้าเนาะ
ก็เจ้า
จะโค่นปาล์ม
ตั้งเสาไฟใหญ่ก็เจ้าโค่นปาล์มทิ่ม เพราะก็จะซื้อที่ เสาไฟใหญ่ นี่มันออกข้างล่าง เอาตัวข้างล่างออกมันแย่งกันแล้ว
ดอกงามงาม ดอก พอดีเก่งเลย
นี่สิงามเป็นพิเศษเลย
มันออกอยู่ในบ่อตองเอ้ยในข้างล่างค่ะพี่เนี่ยพี่น้องไทยให้เบิ่งจ้ะ มันเน่าได้ เต็มเลยบ่อตองเอ้ยข้างล่างก็มี
มือหันไปเห็นอยู่
เนาะ โอ้กำลังออกก็มีพี่น้องเห็นบ่
เป็นไฮไฮไงแม่นนะ
มันให้ๆเนาะ
มันจะไปยุ่งกับมันเอาไปเอามือใหม่ พี่น้องนี่แม่นหมดเลย
กำลังให้เนาะ ใหม่ก็มาเอาใหม่
ออกได้เพราะอย่างเพราะเป็นน้ำ
ข้างล่างเป็นน้ำมันชื้นซุ่ม เต็มเลยบ่ต้องข้างล่างพู
นี่อย่าง
เฮ็ด เดี๋ยวไปตรงเดี๋ยวข้ามมาปากนี้เก็บทำบุญก่อน กำลังน้อยๆก็มีพี่น้องเอ้ย เอาไว้มาเก็บเมื่อใหม่อีก ช่วงนี้ฝนบ่ตกจะมันแรง แต่ที่มันออกเพราะมันชื้นมีความชุ่มอยู่ มีน้ำหมอกเนาะบ่ตองเนาะ มันก็เลยออก
ใกล้น้ำนี่นะ อายน้ำขึ้น
แล้วกลางคืนมันอากาศเย็นมันละ
เพราะอันนี้มันเฮ็ดน้ำหมอกเฮ็ดอันนี้ ถ้ามีความร้อนอย่างมันออกรถเห็นบ่กำลังออก มันไง
จุ่มหมดเลยตาสะอ่อนบ่ตองเอ้ย ดอกน้อยๆอ่อนๆโอ้ย
ทำไมไหม มันอ่อนๆอยู่นี่ตัวนี้
เนาะมันงามค่อยเอาบ่ตอง มันงาม เสียดายมัน
เอาบนรุ่นนี้กัน
เอา เพื่อมามันก็แก่แล้วบ่ตองเอ้ย รุ่นฮะ ถ้ารุ่นนี้นี่ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องนี่รุ่นเป็นไฮๆ เอามาไว้เอามือไม้
โอ้ข้างล่างกำลังใหญ่
เต็มเลยบ่ตองจ้ะวะเดี๋ยวจึงเข้ามาเก็บเอาข้างบนก่อน
เอาข้างบนก่อน
โอ้จุ่มเนี่ยพี่น้อง เต็มอะเนี่ย
หนุ่มไม่ได้
หยุ่มอย่าให้มันซ้ำ พี่น้อง ข้างล่างอันนี้เต็มเลย ข้างพูดไปยัง
กำลังใหญ่ ขอเดียวเต็มตะกะ
เต็มอีกแล้วพี่น้อง แต่ขอนเดียวมื่อนี้ ดอกอ่อนๆดอกตะมุตะมิ
อ่อนเด้อ อ่อนกำลังน่ากินเลย
น่ากินมาก บงกือก็ได้ ตลอดเลยบงกือนี่ กินเนาะ คือมาหากินเห็ดกับพี่น้อง
อ่อน ความชื้นอย่างนี้ขึ้นมามันก็เลยออก
มันเป็นน้ำเนาะข้างล่างเนาะ
กลางเว็นอายฮ้อนก็ขึ้นมา ความชื้นขึ้นมาก็พอดีนะ รังใหญ่พี่น้องตัวนี้ มันจะบอก
ยัง บ่าวตองต้องข้ามมาฝากปีข้างล่างปูก็มี
น้อยโพดบ่
บ่น้อยแหละ มา ปู ใหญ่แล้ว ถ้าเราปล่อยไว้มันก็หันละบ่าวตอง
มีมกเลย
นี่ ลูกนี้ก็ยังบ่ทันเก็บมาเลย เห็นบ่ ปล่อยไว้ก็แก่แหละ ตัวมันให้เอาไว้ฮะ เก็บครั้งต่อไป
แม่นเบิดเลยนี่เนาะ
เอาพี่บ่าวตอง เก็บนี่ หมดแล้วปะ หมดไปเก็บเทื่อหน้าจ้ะ
ผลงาน
โอ้เต็มตะกร้าคือเก่าดอกอ่อนๆมื้อนี้พี่น้อง
เกือบเต็มตะกร้าพี่น้อง เอาบุญ
ไปเก็บเทื่อใหม่บ่ต้อง
นี่นะ
มันยังน้อยอยู่
เม่นหมดเลยพี่น้องนี่
ไปเก็บเทื่อใหม่จ้ะ
ไปหาต่อ เกือบเต็ม
เต็มจ้ะไปจ้ะ พี่น้อง เรามาเจอของดีแล้ว เห็ดบดจ้ะอันนี้
เห็ดบด
ได้เห็ดบดเมื่อซุปแล้ว ดอกพอดีซุปเลย
เต็มเลยพี่น้อง ดอกมุกดอกใหญ่ขนาด
ตอนมันน้อยเขาก็บ่เห็นเนาะบ่ตองเนาะ
ไม่ได้สังเกต
โอ้ยเสียดาย แต่ยายจ้ะได้ซุปคือเก่า
สุบแซ่บพี่น้องเห็ดอันนี้ โอ้โหเต็มเลยโห
เต็มอะเนี่ย พอดีซุปพอต้องเอาเสร็จมาเสาไข่มีถุงอยู่ใส่ถุง
เรื่องยังบ่เปื้อน
จะบ่เปื้อนกัน
เห็ดขาว
อ่ะเสาไข่เอาถุงมาถุงนึง
เต็มถุงเลยพี่น้อง หมานมือนี่หมานแล้ว
มา เมื่อเน่าก็ได้น้ำบ่อตองเนาะ
ได้หางบุหลายมัน
ได้4-5 ดอกมื้อนี้ได้หลายจ้ะ
พอดีเลย
แกงก็ได้อยู่แกงกระแซบนี่มัน
พฤติกรรมพื้น
ซอยเนาะ
นี่ไม่ได้เกะเลยพี่น้องครับ นิ่มๆนี่ เฮ็ดหาก็ออกนี่แต่ว่าออกหลายมื้อ
มันใหญ่เลยเนาะ อ๋อเต็มเลยพี่น้องข้างล่าง
เต็มหม้อกันนะแกง โอ้แม่นหมดวันนี้ ดอกใหญ่ เต็มหมดเลยพี่น้องของเรา
เต็มหมดเลย แต่มันอ่อนเขาคือบ่เห็น
ในหม้อหนึ่ง
เอาบ่ได้สังเกตเนาะตอนมันอ่อนเนาะ เต็มเลยผมบอกตรงยังบ่หมดนี่ค่ะข้างล่างค่ะ
ยังเลย เป็นเพราะอันนี้หล่นใส่ซื้อ
เนาะ
ข้างล่างให้อ่อน
มีของชุ่มเนาะ ไม่เห็นแสงมันละเปื้อน หมดแล้วบ่ต้องหมดละ หมดเลยจ้ะ เต็มถุงเลยเห็ดบดเฮาก็ มันหมานมื้อนี้ได้ทั้งเห็ดขาวได้ทั้งเห็ดบด เห็ดขาวมื้อแกงเห็ดบดมื้อซุปเบิ่งดูบ่ต้อง บ่เห็นบ่ต้อง ไปเมื่อเฮาบัดนี้
พอพี่น้องมัน
พอละมือใหม่ค่อยมาใหม่เนาะบ่ต้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ